สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับแม่ ไปไสล่ะ
เอาเค้กมาให้น้องกิน
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
บอก ผมได้บอกหมู่เพิ่นไว้แล้ว บอกเด็กๆ ไว้แล้วปะ เพิ่นจะบ่ทันฮู้เด้ เพิ่นบ่ฮู้เลย <coughs> พี่น้อง เพิ่นพักอยู่บ้านพักใหม่เนาะ เพิ่นพักอยู่บ้านพักใหม่ บอกเด็กน้อยนั่นล่ะ ขอบคุณครับพี่ซันครับ เหมือนเดิมครับ พี่ซัน แล้วก็พ่อพ่อแม่สนับสนุนกัน น้อย น้อย เอื้อยอยู่ไส อันนี้แล้ว สวัสดีลูกสาว ไปจังม่วงนี่ อ่ะ มา ใส่ละ ไปใส่ละ นี่ เดี๋ยวพอไฟให้ สวัสดีลูกสาว ไปใส่ละ โอ้ย บ่ได้ไฟมา แม่นบ่ เพิ่น 17 นี่เนาะ ว้าย บ่ได้เอาไฟมาบัดนี้ แม่ถือ สวัสดีลูกสาว เดี๋ยวนะ
พ่อถือไปด้วย
คุณตัวอะไรถือ
บอกพ่อ พ่อคนนั้นถือ
โอ้ คุณตัวถือ
พ่อเป็นคนใส่
ขอบคุณครับสนับสนุน และมีคนเขาฝากให้คนอีก 1,000 เดี๋ยวแม่เพิ่นสิซุกอันแม่เพิ่นนั่นแหละว่าสิฝากหมูกระทะอีกสามชุด อันนี้พ่อพ่อแม่เพิ่นสนับสนุนมาก อันนี้พอสั้นเกาหลีฝากมาให้
ขอบคุณแทนพี่เสียด้วย
แม่ดีใจนำเพิ่นบ่ เพิ่นไปนั่งเพิ่น
นอนหลับอยู่ใน
จะไปคิดทางไหนนะพ่อเพิ่นเอาไฟมา
มีไฟบ่ลูก
เมื่อวานนี้พวกหนูซื้อมาอยู่ แต่บ่รู้ว่าอ้ายเขาเอาไปไหน
มีไฟแช็กบ่
บ่มีเลยค่ะ ให้พี่ใหญ่ถือ
นั่งอยู่ไสล่ะ
ก็ตื่นไป
บ่ตื่น
มาสิตื่นเนาะ
ไม่พึ่งอะนะ
ตื่นแค่ตื่นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะบอก
พ่อเพิ่นก็เฝ้าหลาย ลืมฮอดไฟแช็ก
น่ารักมาก
น่ารักบ่ ไปเบิ่งดู อย่าลืมไฟแช็กนะ
ซื้อมาเค้กน่ารักมากเลย
คิตตี้
คิตตี้พี่น้อง
2 ปอนด์มั้ง อันนี้เราเดือนไหน
กันยาค่ะ
โอ้ยจังหวะจังไหนว่าเกิดเรื่องกับตายเข้าเนี่ย นี่ยังให้ลูกเนาะ อาจังหวะ จังหวะ นี่ไหนนอนไหนบอก แต่ที่พ่อมียังดอกมั้งเข้าไปรบกวนตรงไหนดอก
มีแต่หมู่หนูคนเดียว ค่ะ
ระวังมันปลิวลูกทับไว้นะมันสิปลิว
เรื่องนี้ไปครับจังหวะนะ
ไอ้เอากล่องทับไว้เดี๋ยวมันลมพัด
หอยก่อน นี่พี่น้องโอ้ย ดีใจน้ำเพลินสวัสดีลูกสาวพึ่ง ไปเสื้อไผ่เสื้อไผ่ พ่อแม่จากนี่แหละพ่อฮักพ่อสันนี่แล้วนี่แหละเดี๋ยวจะไปจุดทั้งหน้านั่งอยู่ใส่
นอน
ไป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 
นอนอยู่ค่ะ
ไปไปเอาแม่ถือ
ว่าสิตื่นมางัวเหี่ยวเนาะ
เออ
ถูกเหี่ยวบุ
งานดีดีฮะ พ่อแม่ฝากไปอีก1,000หมูกระทะแม่คนฝากมาโอนให้ก็อีกสามชุด งามแต่ว่า อันนี้เกิดเดือนไหน เกิดก็สุขคน หนูเกิดแล้วพะนะ
ติดไว้ละลูก
ด้านน้อยชุดทางในก็ได้
เออไป จ้องไว้
ทางในก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง
พึ่งดิ
ออกมาพี่
ถ้าน้องนอนไม่ไอ้นี่
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Birthday to you ป้าบป้าบ Happy birthday to you ตาบตาบ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you
ตาบตาบ
Happy birthday
Day to you เติบเติบ Day to you ปั๊บปั๊บ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป็นอย่าง มาอธิษฐาน ลุกขึ้นมาลูก ไม่รู้ตัวนะครับนี่มา มาลุก ลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมาดิ
มันจะสว่างไง มุมนี้มันมืด
เอ้ย ปากเอาเลย
เอาเลย
เอาเลย
มันบอกปี
อ่า
เอา พี่ใหญ่สุดอวยพรเขาก่อนอวยพรก่อน
17ปี 7ปีแล้ว
Happy Birthday น้องขิมค่ะกับ17 ปีแล้วให้น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ต่อสู้ไปด้วยกันกับสาวน้อยลำเพลินโชว์กับน้องๆทุกๆคนแล้วก็ขอ่ให้
นี่ นี
เสียงดังๆ ปังๆ ดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ
เย้
พี่เดียต่อ พี่เดีย
ค่ะวันเกิดปีนี้น้องคิมก็ครบ17 ปีก็ขอให้น้อง มีแต่ความสุขเงินทองไหลมาเทมาดังๆเฮงๆปังๆให้สมพรทุกอย่างเด้อค่ะเด้อ
พี่แก้ม
นะขอให้พี่คิมนะคะเป็นไอายแล้วไอาย2 ปี ให้พี่คิมสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะกะ เป็นศิลปินดังๆด้วยค่ะสาธุจ้า
นี่เอาน้องนุชสุด
ค่ะก็ให้พี่คิม สุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยๆแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะ
เออให้หลายแข็งแรงแข็งแรงเด้ออันนี้จากพ่อสั้นเกาหลีเพิ่นสนับสนุนมาโอ้ย
ค่ะ ขอบคุณพ่อซันนะคะ
จังใดกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู้ๆนี่ครับเอื้อยไปน้ำกันกับน้องไปน้ำกันขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณ
พ่อสั้นเกาหลี
จากพ่อซันเกาหลีนะคะ บ่คิดว่าสิมีเซอร์ไพรส์หนูนอนอยู่
<laughs>
กำลังนอนแสบๆเลยค่ะ
วันเป็นอย่างไรจ้ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วก็มีอันพ่อแม่เพิ่นสนับสนุนมาอีก 1,000
1,000
อ๋อ
แล้วก็แม่ฝนธนาสุนทรเฮาน่ะแม่เฮาน่ะเพิ่นฝากกันหมูกระทะมาอีก3ชุด
โอ้ นี่
เพราะว่าพ่อคิดว่า
อยากกินอีกนี่นี่
ถ้าสิเป่ายังบ่แรงคิดว่าสิบ่มีเวลาและอย่างเพิ่นกับวงหนึงเพิ่นก็มามันหลายคนเนาะ
ใช่
เอาพวกเฮาก็จัดการได้อลูกเด้อ
ค่ะ
สู้ๆไปด้วยกันนะจู้เนาะเด็กๆจุบุจุบุเดี๋ยวพ่อโอนเข้าบัญชีให้
ค่ะ
ได้ได้ค่ะ
ไปเอาอันนั้นมาลูกนะตัดเอาเลยจัดการตรงนี้
ค่ะ
นี่ครับน้อง
ขอบคุณพ่อแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอบคุณพ่อแม่ค่ะ
ก็สิอยู่กินน้ำอยู่ได้เห็นว่าก็ได้
ได้แบ่งก็อยู่
เป็นไงตกใจปะงงไหม
หนู ตกใจ
ป้ามันจากข้างนอกได้รู้ยังเย็น งงมากแม่
งงมาก
เดี๋ยวมาลูกมาพี่ เฮ้ยคนหน่อยกินน้ำเขาได้อยู่ตี
กินได้ค่ะ
มันกินได้เหรอแก้ม
ไม่ค่ะ มองแรงซะแล้ว
มานั่งพี่
เอาแล้ว คนน้อยอย่ามองแรงนะ
ถือแล้วทายส่งให้แม่ได้นะถือถ่ายรูปให้นางนะให้นางถือเค้กนะ เอามาถ่ายรูปให้นางหน่อยโอ้ยให้นางถือหน่อยเอา
โอ๊ย
บ่ต้องให้โอ้ยบ่ต้องให้
ไม่ได้หายเหงื่อแตก
ตื่นมาแล้วก็ฮ้อนได้สิเลย
เอาถือ นี่จัดวันเกิดเจ้าของตัวคุณเธอจัดปะทุกทีจะจัดไหมวันเกิด
ปีก่อนก็ไม่ได้จัดค่ะแต่ว่าแบบก็กินเนื้อย่างกินหยังปกติไป
อยู่นี่เด้ปีนี้มาจัดอยู่นี่คักบอกกับไม่รู้ใครเป็นใครมาจากไหนบอกมารู้จักเพราะนี่ได้ เอา
ดูอะไรนะ
โอ๊ยหนามันบอก
โอ้ย เรื่องวางสวยอีกนี่พี่น้องเอา
ฮอดหรือไห่เนี่ย
<laughs> ดีใจนะพี่น้องดีใจนะดี
เหงื่อไหลโซกโซกเลยเหรอเนี่ย
เรียกพี่เขามากินก็ได้ด้วยนะ พี่ไอดงไอดินไอเดียนพี่แซมพี่ไอเดียน ไอดินเลย ไอดิน แซมมาด้วยนะแซม นี่ครับพี่น้องเอา เอาพี่น้องเอา โอ้ยมึงไง17เนี่ยนะเออเดี๋ยวต่อไปก็18ได้นี่18กับ19ได้ป่ะเนี่ย
เอาเอ้ย
เอา
รัดเลยบ่
เอาพี่น้องครับไอดินบางคนถามหาไอดินก็ยังอยู่ครับนี่ครับไอดินยังอยู่นะเขามาอยู่วงสองอวยพรน้องหน่อยวันเกิดน้องนะ
นะครับขอให้มีความสุข
เออฮะ
17หรอ
17
17เอออย่าพูดว่ามันสะเทือนมาบอกรุ่นน้องหลายปีมันสะเทือนฉันนะ เอานี่พี่น้องเอาดีใจน้ำเพลินพี่น้องครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
งานนะสาธุ